ตกค่ะ เอฟ ซี โอ้ยดูมุทิตานะคะ กับคุณพ่อนะคะ ไปเกี่ยวหญ้ามานี่ได้มาหนึ่งเข่งนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยมาด้วยนะคะ เป็นไงพ่อไปกับมุทิตาเป็นไง ฮะ
ไม่เป็นไรเขานั่ง
เนี่ยตัวร้ายทุกคนตัวร้ายนี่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 
เขาทำเป็นนิ่งเฉย
เขาทำเป็นนิ่งเพราะว่าสยบการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเหรอเออ
เดี๋ยวก็ออกลาย
เดี๋ยวก็ออกลายถ้าปล่อยปุ๊บใช่ไหม อืมอยู่ในนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวนี้นะคะที่บาสีกินต้นกล้วยเลยนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะคุณแม่กำลังกวาดนะคะทำความสะอาดนะคะ เก็บพวกเศษต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวกเนี้ยพลาสติกที่คุณพ่อเอาเป็นตัวล็อกนะคะ กระเบื้องนะคะนี่เพื่อที่จะทำความสะอาดนะคะ ก่อนที่จะลงกระเบื้องนะคะ แผ่นต่อไปเนาะ ก็เมื่อกี้นะคะ จริงๆมันเป็นขยะแถวนี้ทุกคนถ้าทุกคนจำได้ตรงเนี้ยพื้นตรงเนี้ยมันเป็นขยะหมดเลยนะคะ ตอนนี้คุณแม่นะคะกับคุณพ่อก็ช่วยเคลียร์กันไปแล้วรอบหนึ่งแต่นี่คือมาเก็บรายละเอียดทุกคนนะคะ นี่มันจะมีตัวเนี้ยนะคะที่มันหลงเหลืออยู่นะคะ แล้วก็พวกเศษดินนะคะ เศษปูนนะคะที่มันอยู่ตามขอบนะคะ เราก็แซะๆออกนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่เก็บให้มันดีนะคะ เวลาเราปูกระเบื้องเนี่ยกระเบื้องมันจะ ไม่ไม่เรียบอะทุกคนเออนะคะ เดี๋ยวอันนี้เก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อนะคะจะมาปูกระเบื้อง อ่า ตรงนี้ทุกคนนี่เดี๋ยวก็มาดูกัน เคลียร์พื้นที่ก่อน เวลาปล่อยน้องแมวนี่ปล่อยปุ๊บนะคะเขาก็ออกมายืดเนื้อยืดตัวนะคะ อืม อันนี้เขาขังเขาเกือบทั้งวัน พากันนอนกิ้งไปกิ้งมานะคะ นอนแบบหลายตลบอะนอนทั้งวันอะทุกคน เนี่ยพอค่ำมานะคะ ก็ต้องมาปล่อยให้เขาออกมาข้างนอกวิ่งเล่น หิวน้ำน่าจะหิวน้ำทุกคน เนี่ย ขาวดำนี่ชื่อเอ่อวิปัสสนานะคะ ส่วนที่กำลังกินน้ำนี่ชื่อว่าสมถะนะคะ ส่วนขาวๆตรงนู้นชื่อว่าสติปัฏฐานสี่ พรหมวิหารสี่อยู่นู่น เดี๋ยวถ้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำกรงใหญ่ๆให้เขา อันนี้เขาอยู่กรงตรงนี้แคบๆนี่ไปก่อน เป็นไงลูกมีความสุขไหมเออไปไปวิ่งเล่นไปแล้ว เดินสำรวจละ <laughs> ตัวนี้ชื่อว่าพรหมวิหารสี่นะคะ นี่ถ้าอานาปานสติยังมีชีวิตอยู่นะคะทุกคน เขาก็จะโตเท่าๆกัน แล้วก็จะเดินเล่นวิ่งเล่นด้วยกันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกทุกคน เขาก็มาใช้เวรใช้กรรมเนาะ มาเอาภพเอาชาติ เหมือนกับเรานั่นแหละ ดูดู <laughs> ทุกคน กระดิ่งของน้องเออสติปัฏฐานสี่นะคะ แบบคล้องที่ขา ไปไปเดินเล่นไปไปไปเดี๋ยวแม่จะไปทำงานต่อละ เดี๋ยวให้เขาเดินเล่นไปมาแถวนี้แหละทุกคน แม่นะคะ ก็จะกวาดตรงนี้นะคะ ให้กับ คุณพ่อสักนิดนึงนะคะ พวกขี้ฟงขี้ฝุ่นที่มันยังเหลือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนตรงตรงนี้นะคะ ที่เป็นอีกสีหนึ่งที่ยังไม่เสร็จนะ ทุกคนห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จ ห้องตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ คือจะบอกวันนี้นะคะ ก็งานข้างนอกเยอะมากเลยทุกคน น้องเซนก็ไปขายหลังจากที่ไปทำพากันไปทำงานข้างนอกเนาะ คุณแม่ไปเชียงใหม่ตอนเช้ารอบนึงนะคะ กลับมาปุ๊บนะคะ ไปตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะไปเชียงใหม่เนาะ เอานั่งร้านนะคะ ไปส่งลูกค้าเนาะ เออ ได้พอดีได้นั่งร้านมานะคะ นั่งร้านเก่าทุกคน แล้วก็ไปส่งลูกค้าเนาะ ที่เชียงใหม่ตั้งแต่หกโมง กลับมากลับเข้าบ้านก็ประมาณเกือบสิบโมงอ่ะทุกคน แล้วคุณพ่อก็ไปขนของเก่าอีกกับน้องเซนนะคะ อืม เสร็จปุ๊บนะคะ กลับมานะคะ ก็มีงานอย่างอื่นอีกนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็จะมาปูกระเบื้องนี่ต่อทุกคน งานแต่ละวันนะคะ คือมีทั้งวันอ่ะทุกคน ไม่ได้หยุดได้ยั้งได้หย่อนนะคะ ดูให้ดูมุมนี้บ้าง เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือจะบอกว่าทรงแบบนี้นะคะ คุณแม่เป็นคนออกแบบนะคะ แล้วคุณพ่อเป็นคนทำ รูปแบบตัวพวกเนี้ยนะคะ คุณแม่เป็นคนออกแบบว่า เออ ห้องอยู่ตรงนี้ รูปแบบ เอ่อ ห้องนอนอยู่ตรงนี้ ห้องโถงอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เอ่อ ติดกระจกตรงนู้น อะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ แล้วกระเบื้องนี่คุณแม่ก็เป็นคนคนเลือกนะคะ เพราะว่าเราแบบเลือกกระเบื้องที่เขาแบบเอามาแบบลดราคาเนาะ มัน เพราะฉะนั้นสีมันก็จะไม่เหมือนกัน ลายก็จะไม่เหมือนกัน คุณแม่ก็ต้องคิดว่าคุณแม่จะทำยังไงให้สีมันแมทกัน ให้สีไม่หลอกตา ให้สีไม่ ไม่ดูน่าเกลียดอะทุกคน เออ อะไรเงี้ย คุณแม่ก็เลยเลือกลายนี้มานะคะ นี่ เป็นสีขาวนะคะ มีความเป็นลายแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าหินแกรนิตอะทุกคน เออ นะคะ หินอ่อนอะ อืม นะคะ ดูสิ ดูสะอาดเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อีกสีหนึ่งนะคะ เห็นไหม นี่ ก็แต่ว่ามันจะมีความลายคล้ายๆกัน แต่ว่าเพียงแต่มันต่างกันตรงสีที่มันเป็นสีเทา อันนี้เป็นสีขาวนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ดูแบบโอเค มัน มัน มันสามารถที่จะแบบ กลมกลืนไปด้วยกันได้อะทุกคน พอตัดจากตรงนี้ใช่ไหมสีเทานะคะ ตรงนี้สีขาว ตรงนี้ก็มาก็จะเป็นสีหนึ่งเอ้ยสีคล้ายๆกับ ตัวนี้นะคะ ลายคล้ายๆกัน แต่ว่าลายตัวนี้จะเข้มกว่านะคะ เห็นไหมคะอืมซึ่งมันมันมันเขาเอากระเบื้องมาขายอะมันมันมันมีอย่างละนิดละหน่อยอะทุกคน เออ แต่ตัวนี้นะคะ ก็จะปูตรงนี้ ตัวนี้พื้นที่ตรงนี้จะมีสองลายนะคะสองลาย อืม นะคะ ก็จะเป็นลายนี้แหละ ลายนี้ กับลายนี้แหละที่ผสมกันนะทุกคนอืมแต่มุมตรงนี้จะเป็นลายนี้หมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นลายนี้หมดเลย ให้ทุกคนดูก่อน โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะไปกวาดก่อน นี่ก็จะเป็นสีดำตรงนี้ โอเค ทุกคน เอามานะคะ ทุกคนคุณแม่ก็จะพาทุกคนมาดูตรงนี้นะคะ เมื่อวานนะคะ คุณแม่นะคะ กับคุณพ่อใช่ไหมช่วยกันทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่จะปูกระเบื้องใช่ไหมปรากฏว่านะคะ มันมืดค่ำเกินไปค่ะ ก็เลยคุณพ่อก็เลยเปลี่ยนนะคะ แบบว่า แผนนะคะ มาวัดกระเบื้องนะคะ เพื่อที่จะเตรียมไว้ตัดแทนนะคะ ทุกคนให้แม่ขีดเป็นเส้นๆอย่างนี้ เพื่อจะเอาเตรียมไว้ตัดนะคะ นะนี่ นี่ค่ะ ว่าจะปูใช่ไหมคะทุกคนแล้วทีนี้มันมันคุณพ่อก็ทำหลายอย่างเนาะระหว่างวันอะไรเงี้ยก็เลยว่าเออไว้ทำวันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยสรุปแล้ววันนี้ก็คือจะมาปูตรงนี้นะคะ ทุกคน แต่นี่ก็จะเป็นงานแก้เนาะ ไม่รู้เป็นอะไรทำไมถึงแกะออกนะคะ อืม อ่ะเดี๋ยวไปดูผู้ช่วยต้องผสมปูนกันค่ะ นี่วันนี้ผู้ช่วยต้องมานะเมื่อวานไม่ได้มาใช่ไหมต้อง
ไม่ได้มา
เมื่อวานเธอไปไหนนะ
ทำชักโครก
ไปทำชักโครกแล้วเป็นไงโอเคไหม
ใช้ได้แล้วคือ
เออ นี่หน้าที่ของผู้ช่วยต้องนะคะ ก็คือผสมปูน นะคะ วันนี้น่าจะเสร็จเร็วอ่ะทุกคนเพราะว่ามี ผู้ช่วยละ บางทีคุณพ่อทำคนเดียวมันทั้งผสมปูนทั้งปูกระเบื้องทั้งหิ้วปูนเนี่ยมันก็ เหนื่อยไงทุกคน นะ อันนี้ต้องใส่น้ำอีกไหมเนี่ยเธอ
อืมพอก่อน
เหรอ
ใส่เยอะเดี๋ยวมันเหลว
อืม แต่ทุกทีพี่เห็น พี่เห็นไอ้เสมแบบว่าใส่น้ำจนน้ำ เต็มเลยนะ ปูทีนี่น้ำแบบขังเลยนะ
นี่ค่อยๆผสมกัน
อืม เนี่ยทุกคนอันนี้จะเป็นทรายนะคะ ที่เราซื้อมาทำงานนะคะ แล้วก็เหลือนะคะเราก็จะเอาตรงนี้แหละ นะคะ ไปปูกระเบื้องไปผสมปูนปูกระเบื้อง บรรยากาศในยามเช้านะคะทุกคน รถก็จะเยอะมากเลย ตอนนี้คุณพ่อนะคะไปซื้อเอ่อ อุปกรณ์นะคะในการที่จะมาล็อกกระเบื้องนะคะ แล้วก็ซื้อปูนมาเพิ่มเนาะ นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนของการปูกระเบื้องตรงนี้จะเป็นยังไงนะคะ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินนะทุกคนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคุณพ่อมานะคะ เดี๋ยวพ่อบอกว่าจะแวะซื้อกับข้าวมาด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็มานั่งกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปูกระเบื้อง ไข่ ไข่ต้ม ไม่ใช่ไข่ต้ม อันนี้ไข่นึ่ง เดี๋ยวจะแกะนะคะ โอ้ ไม่ได้เอาแบบว่าไม่ได้เออเดี๋ยวทุกคนไม่ได้เห็นหน้าเลยนะเห็นแต่ เห็นแต่ตัว ไม่ได้ไปซื้อวัตถุดิบมาไว้ทำกับข้าวอ่ะทุกคน เช้านี้มาก็เลยกินอะไรง่ายๆไปก่อน ไข่ต้ม โอ้ยร้อน กินไข่ต้มกับน้ำพริก เจียวบอง เช้ามานะคะ รถก็จะเสียงดังนิดนึง โอ้เรียบร้อย เชียบงเชียบงเดี๋ยวช้อนก่อน ย้อนแสงไหมทุกคน เชียวบง ที่พี่อ้อย เอฟ ซี นะคะ ให้มาตอนมาเยี่ยมนั่นแหละทุกคน กินเกือบจะหมดกระปุกละ เดี๋ยวเรียกคุณพ่อมากินข้าวอ่ะ ข้าวเช้า สับนิดนึง เรียบร้อย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวอุ่นแล้วข้าวเหนียวก็คือ เป็นข้าวเหนียวที่ หลายวันแล้วนะคะ อืม ที่เราเหลือจากการซื้อมากินแล้วเราก็เก็บไว้ในตู้เย็น เอามาอุ่น นี่ทุกคน สองตายายกินหมดไหมนี่ อืม ชิมให้ทุกคนดูก่อน เรียกคุณพ่อมากินข้าวอ่ะพ่อมากินข้าว คุณพ่อคุณแม่ไปเรียกคุณพ่อแล้วคุณพ่อเขาบอกว่าให้คุณแม่กินก่อนเลยเขาจะปูกระเบื้องไปก่อนเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันปูนมันจะแข็ง อืม เดี๋ยวจะมากินทีหลัง คุณแม่ก็กินกับทุกคนไปก่อน ข้าวก็ติดมือ เนี่ยแล้วคนงานของเราสองคนตายายอ่ะ มันแข่งกับเวลาแค่ไหน ที่ถ่ายให้ทุกคนดูอ่ะแค่ส่วนน้อยนะ นี่คุณแม่กินข้าวเสร็จแล้วนะคะคุณแม่ก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูตอนคุณพ่อปูกระเบื้องนะคะ พ่อทำไมไม่ไปกินข้าวก่อนอ่ะ
ปูนมันจะเซ็ต
อ๋อ เหลือเหลือไข่ไว้ให้พ่อสองแก่นนะสองลูกอ่ะ กับเจียบอง
ทำเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวโซะปูนแล้วก็เดี๋ยวก็ไปกิน
อืมโอเค ผู้ช่วยต้องไปวันนี้น่าจะเสร็จเร็วทุกคนเพราะว่าผู้ช่วยต้องมาช่วยแล้ว ช่วยหิ้วช่วยผสมปูนเนี้ยมันเร็วขึ้น
เอากระดาษ กระดาษเก่ามันเอามาปูเป็นทางเดินมาเลย ว่ามันมีหลายผืนอ่ะ มันแล้วจัดเลย
เซนกับเฟิร์นจะกำลังจะเอามะละกอไปขายนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเซนด้วยนะทุกคน แผนกไปขายมะละกอ
เอามันหิ้วแล้วมันผมมีแห้งแล้วหัว
โอ้ ทุกคนคุณพ่อนะคะ ก็ได้ปูกระเบื้องนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ จากตอนแรกนะคะ มันก็จะเป็นแบบไม่ใช่แบบนี้เนาะทุกคนเนาะยังครึ่งครึ่งอยู่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เกือบเต็มแล้วนะคะ เหลือแค่ในส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ซึ่งคุณพ่อกำลัง ตัดกระเบื้องใส่อยู่ทุกคน นี่ นี่ในห้องนี้ จากตอนแรกนะคะ ที่มันยังเหลือช่องว่างนะคะ ตอนนี้ก็ตัดใส่แล้วเรียบร้อยนะคะเต็มพื้นที่ ก็ด้านข้างตรงนี้กำลังใส่ นี่เสร็จเร็วเพราะว่าผู้ช่วยต้องมาช่วยงานนะคะ มาช่วยผสมปูนแล้วก็หิ้วปูนก็เลยนะงานมันก็เลยเสร็จไวทุกคน แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาใส่ยาแนว แล้วก็เก็บรายละเอียดทีหนึ่ง ตรงนี้ด้วยทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันมันจะเป็นร่องนี้ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันมันใส่ทั้งแผ่นไม่ได้มันต้องต้องตัดนะคะเพื่อให้มันได้ได้เออได้ขนาดนะคะได้เต็มช่องนะ เรียกก็ไม่ถูกนะทุกคนไม่รู้เขาเรียกอะไร มันไม่เต็มแผ่นเนาะเออ นั่นแหละ ไปช่วยต้องกลับบ้านแล้วได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะ
เข้าไปนะ
เอฟ ซี
เจอแกเองก็เออ
แยกย้ายกัน
เนาะ
ปลูกกระเบื้องยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเหลืออีกเหลืออีกในส่วน ที่ตรงขอบกำแพงอ่ะทุกคน ไป ใส่รองเท้าบูท
เข่งเนี่ยไป
เพื่อจะไปเกี่ยวหญ้าให้อิทธิบาทสีนะคะ <laughs> ชีวิต
อืม
บันเทิงมากเลย เอฟ ซี
ขอบคุณจ้า
ไปค่ะ
ช่วงนี้มันเป็นฤดูแล้ง
เออ
จ้า
หญ้ามันไม่ค่อยมีใช่ไหม มาถึงสวนเจแล้วค่ะ ไม่ได้พาทุกคนนะคะมาสวนเจนานแล้ว
เดี๋ยวตัวลงนะไอ้ไปเกี่ยวหญ้า
นี่ ตัวร้ายอยู่นี่ค่ะทุกคนนี่คุณแม่เอาเชือกมัดคอเขานะ <laughs> เพราะว่าเขาวิ่งนะคะจะข้ามถนนคุณแม่กลัวว่ารถจะชนก็เลยเอาเขามัดแล้วก็ขึ้นรถพ่วงแบบนี้ เขาหนีมาจากโกดังที่เรา
เออ
พาเขาไปอยู่อ่ะทุกคน
ได้ไปเอาอาหารมาให้ส่งตัวเนี่ยตัวเนี้ย
เออเดี๋ยวค่อยเอาเอามาให้เดี๋ยวก่อน เอาขนมปังก็มีเนี่ย
แม่แม่อยู่นี่แม่ลงแม่เอาหมาลงตัวย่าแล้วอิทธิบาทอยู่เนี่ย
เอาขนมปัง นี่ น้องหมาสองตัวนะคะ เขาไม่ยอมไปอ่ะทุกคนเขาไม่ยอมไปอยู่ที่โกดังตรงนู้นอ่ะ พาไปก็หนีมา อืม ก็เลยคิดไปคิดมาว่าเอ๊ะจัดทิ้งไว้ที่นี่ดีไหมให้เจ๊เลี้ยงวันหนึ่งเจ๊มาอยู่นะพ่อเนาะ
อืม
หรือว่าเจ้าใหม่มาเขาจะอยู่ที่นี่เลย หรือว่ายังไง
อืม
ดีไหมพ่อ
แต่ ทอดทิ้งแล้ว
<laughs> ให้ไปแล้วก็ให้ไปแล้วก็
มาลงมา
พากัน
ลงมาลูก
กัดรั้วกัดอะไรหนีออกมาทุกคน
ลงมา มาลงมา เร็วๆลงมา ลงมาพ่อไปเกี่ยวหญ้าเร็ว
ดูทำดูทำ
โอ
ทุก้
ย
ทุกคนดูมุทิตาสิหนีหนีจากเมตตา
ดูทำดูทำทำงี้ผมยุ่งตัวละ
แล้วก็ แล้วก็ข้ามถนนนะคะข้ามแยกไฟแดงมา
ดูทำ
ที่ไอ้บ้านอ่ะทุกคน อืม เนี่ย อ่ะให้เขากินก่อน
เฮ้ยกินข้างในดีกว่าโอ้สวยอยู่
โอ้ไม่ได้กินละมุทิตา จบ
ขนมปังสวยอยู่ลูกมาเลย
มัดก่อนเดี๋ยวจะเอาเขาไปส่งที่โกดังอยู่กับเมตตาต่อ
ไม่ตาร้องหาทุกวัน
เออเมตตาร้องหาทุกวันเมตตาไม่มีเพื่อน อืม มัดก่อน เอฟ ซี ไม่งั้นเขาจะหนีอีก
มาดิตาหวาน
พลังเขาเยอะ มุทิตาเนี่ย ฉลาดเป็นกรด กาสวนเจ๊ โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็ให้ทุกคนได้ติดตามแค่นี้แหละนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็มาดูกันว่าคุณพ่อปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ
แม่ไม่เอามุทิตาลงพ่อจะไปเกี่ยวหญ้ายังไง
เขาไม่ลงพ่อดูหน้าเขาสิ เขาไม่ลง ดูหน้าเขาเอาเขาไปด้วยพ่อช่างเขา เอาตะกร้าใส่ไปด้วย พ่อดูคิดดูอ่ะเขาคิดยังไงของเขาล่ะอ่ะ เออ
จะกลับแล้วเหรออยากไปหาแม่ตาแล้วเหรอ
เอออ่ะ
รู้ซึ้งหรือยัง
อยากไปละกะอยากกลับโกดังละกะ
ฮะ อยากกลับแล้วใช่ไหม
อืม
อ่า
ไปเลย
หนีมา มาแล้วมาได้ ไม่มีใครให้เข้าบ้านหรือเปล่า
<laughs> เพราะว่าไม่มีใครเข้าบ้านเพราะว่าไปกัดเสื้อผ้าเหรอ
ใช่
ไปห่าวหอนทั้งคืนเขาไม่นอนกันเพื่อนบ้านก็ไม่ได้นอน เอเฟิร์นกับเซนก็ไม่ได้นอน เออ ให้เขาอยู่กับคุณพ่อตรงนั้นแหละทุกคน เออโอเคนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนเอ้ยอืม คุณแม่นะคะก็อยากอยู่แบบสงบสงบนะคะแบบว่าธรรมชาติแบบนี้แหละแต่ว่ามันต้องทำงานเนาะ มาถึงสวนเจ๊ที่ไรก็เนี่ย รู้สึกแบบ ดีตลอดเลย เอาละวิ่งตาม โอเคค่ะโชคดีค่ะทุกคน เดี๋ยวคุณพ่อกลับไปคุณพ่อต้องไปเอ่อเขาเรียกว่าไป ดูกระบงกระเบื้องไปเช็คนู่นเช็คนี่อีกอยู่ค่ะ หาอะไรกินด้วย ตกค่ะ เอฟ ซี โอ้ยดูมุทิตานะคะกับคุณพ่อนะคะไปเกี่ยวหญ้ามานี่ได้มาหนึ่งเข่งนะคะแล้วก็มีต้นกล้วยมาด้วยนะคะ เป็นไงพ่อไปกับมุทิตาเป็นไง ฮะ
ไม่เป็นไรเขานั่ง
เนี่ยตัวร้ายทุกคนตัวร้ายนี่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 
เขาทำเป็นนิ่งเฉย
เขาทำเป็นนิ่งเพราะว่าสยบการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเหรอ
ใช่
เออ
เดี๋ยวก็ออกลาย
เดี๋ยวก็ออกลายถ้าปล่อยปุ๊บใช่ไหม อืมอยู่ในนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวนี้นะคะที่บาสีกินต้นกล้วยเลยนะทุกคน <laughs> แงแงแงแล้วพ่อ เออ เดี๋ยวนี้พ่อเอาเขาไว้ข้างนอกเหรอ
ในนู่น
เอาแล้วทำไมเอามากองตรงนี้
เดี๋ยวเอามาข้างนอก
อ้าว
จุดยากันยุงต่อไฟ
อ๋อวันนี้มัดเขาข้างนอก
มาเขาข้างนอก
เมื่อวานล่ะ
มันก็แตกต่างอะไรข้างนอกกันอ่ะ
เออใช่
เอาเขาแทงทะลุหมดอ่ะเปิดหมดอ่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะมุทิตาจะถูกมัดอยู่ตรงนี้นะคะเอ้ยอิทธิบาสีจะถูกมัดไว้ตรงนี้เออเพราะว่าโกดังนะคะคือมันพังหมดแล้วทุกคน เห็นไหมเนี่ยมันพังหมดแล้วด้านข้างน่ะที่เราทำไว้ให้เขาน่ะ ดูดิ เห็นไหมคะเออ ไม่เหลือแล้ว
เนี่ยของโปรด
ฮะ
ของโปรดเขา
อืม
อันเนี้ยคือของโปรดเขาเนี่ย
ใบกล้วยเนี่ยเหรอ
ใช่
ดีมันดีหน่อยตรงที่ว่าหน้าหนาวมัน มันไม่ได้นี่ไงทุกคนมันไม่ได้มีค่อยมียุงเท่าไหร่เออ เนี่ยดู ขี้เขาเต็มเลยนะคะเดี๋ยวไว้ต้องเอากระสอบมาใส่แล้วก็เดี๋ยวไปทับทับไว้ไปปลูกต้นไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาเคลียร์ก่อนทุกคน เดี๋ยวอะไรอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะเอาอิทธิบาสีไปนู่นแหละทุกคน อืม โอเค